โอเคโอเค เดี๋ยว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  น็อก โอเคโอเค อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวไม่ได้อะ น็อก เออ จะดี ไม่ต้องชู เยสเค สองร้อยเมตร ล้าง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  เรียบร้อย ขอโทษ ตามไหมตามไหม โอเคชุบตาตาเลย เล่นเล่นเล่นเลย หนึ่งสอง เออเย็ดที่ ตายตายตาย โอ้โห อีกอีกด้านนึงอีกด้านนึง เออสวยงามชุบเดียวกันชุบเดียวกัน โอเค อือหือ ชุบกันชุบกันเอ้ยโอ้โห โอ้โหล้างด้วย ล้างเลยตะตะ เย้เจ๊แกม เออ โอ้โหข้างบนเออ อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งยิงได้ไหม โอ้โหหลัง เฮ้ยเดี๋ยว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 ชื่อคุณคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วไปเลย โอ้โหไม่รู้ ยิงกันเอง โอเคโอเคโอเค ตายหมด ว่าอยู่ชื่อคุณคุณ เอา เอาตายเลย
เออ
หมดแล้ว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 สวยสวยสวย
เฮลิคอปเตอร์เก็บวะ
จิ้มกูจิ้มกู สองตัวเลยสองตัว
ไปคอปเตอร์ไปไปเร็ว
อยู่หลังรถตัวเดียว
ตายตายเลย
หมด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 
ตายหมดตายหมดเออ
เดียว
เอามาแจก
นี่ไง ล่าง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 เลยตัวคอปเตอร์หนึ่งตัว โอ้โดนแฟดเรียบร้อยแตกแล้วนะ
เฮ้ยใต้ตีนผมตัวนึงว่ะ
เนาะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หาไม่เจอวะ
ยิงคอปเตอร์อยู่ยิงคอปเตอร์อยู่
ไม่ไม่ไม่ตัววิ่งตัววิ่งใต้ตีน
ตายแล้วตายแล้ว
อืมแฟดใส่พี่
มันเห็นพี่เหรออ๋อเห็นละ
มาเขียวมาเขียว
สวย
น็อกหนึ่ง
เขาว่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
อีกตัวหนึ่งอยู่กำลังวิ่งเข้ามา
ตรงนั้นแหละ อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละตรงตรงนี้โกดังโกดัง
อ่าโอเคโอเคอ่าโกดังโกดังใช่ คอปเตอร์อยู่ข้างในโกดังนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
มาออกมาแล้วออกมาแล้ว
จะน็อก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 
คอปเตอร์ช่วยหน่อย
มามามา
น็อกแล้วน็อกแล้ว
โอเค
ไอ้โกดังวิ่งออกมาเหรอ
ล้มแล้วล้มล้ม
เนี่ยแหละไอ้เหี้ยปาไฟ ปาไฟใส่พี มันรู้มันรู้ โอเค น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สามสามตัว
น็อกแล้วอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลือตัวนึง ผมเน็ต
มีระเบิดวงอยู่
โอ้ยเชี่ยเข้าขมับ
โอ้ยเหี้ยแล้วกูโดนระเบิด
เฮ้ยไม่น็อกเลยเหรอ
ตาย
ที่ระเบิดวงไป
เฮ้ยไม่น็อกเลยอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวกูโผล่นะสัตว์ ตายเลย
ตาย
ความยกองไป
อ้าวแล้วกูตาย
ไม่ทันแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วขวาขวา
ที่แม่งเอ้ย
เออ อืม
นี่เดินเข้าไปเนี่ยเข้าไป
ระเบิดวงไปแล้ว
เฮ้ยมีสะพานมามีสะพานมา โอ้ยใครระเบิดวงใครระเบิดวง
ไหนอยู่ไหนอีก
โอเคโอเคไปไปไป
สะพาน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 
เข้าเข้าในก่อนเข้าในก่อน
คามมาคามมาคามมา
โอเคโอเคอ่ะ ยิงยิงยิงเลย
ผมให้ ฝากชุบหน่อย
ไปยิงไปยิงไป
มาแล้ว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 คอปเตอร์มาแล้ว
เจ็บสัตว์เจ็บสัตว์จะตาย
เดี๋ยวยิงก่อน
สวยแล้วมึง
จะตาย
โอเค
เออยิงก่อนยิงก่อนเออหมดแล้ว
เอา
easy ไงเรา
ข้างหลัง หาย เรียบร้อย
ในบ้าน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 
มีตัวมีตัวนึงระวัง
ไม่ใช่ดีกว่า
โดนมาแล้ว
เออ
สวยพิษ
ไม่มีตัว
ไปดักบ้าน
หิวกูต้องหิวกูแล้ว ต้องหิวกูแล้ว
สมองให้แล้วสมองให้แล้วสมองให้แล้ว
มันกำลังวิ่งลงมาไอ้ข้างบนนะมันกำลังวิ่งลงมา
เออ ตัว
เร็วโดนหลัง
เฮ้ยสัตว์ ไม่เห็นจริง
มีหลังอีก มีหลังมาอีก
คือเป็นในตัวระวัง
แซนด์วิชจริง
หลังนี่คือตรงไหน
นั่นแหละบ้านบ้านตรงศพไอเรียวอ่ะ บ้านศพไอเรียว ข้างหลัง
โอ้โดนไฟด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยสะโขบไม่ขึ้นไอ้สัตว์ นี่โดนไฟแล้วสะโขบไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เตอร์บอก
โอเค
ใช่ไหมคุณเตอร์
อือหือ มันก็ต้องมีบ้างนะ
<laughs> มันก็ต้องมีบ้าง
เพื่อสามเจ็ดกูว่าสามเจ็ดสวยกว่านะ
เมื่อกี้โดนไปจึกหนึ่ง
กูฟังอยู่
แปดโมง